พุทธบริษัททั้งหลาย พากันตั้งใจ ฟังธรรมะสักเล็กน้อยเพื่อเป็นการ เพิ่มในส่วนที่มันขาด เพิ่มเติมในส่วนที่มันยังบ่ทันมียังบกยังพองอยู่ นะการฟังธรรม นะก็เป็นการหาความรู้เพิ่มเติมในส่วนที่เฮาบ่ฮู้ ส่วนใดที่เฮาฮู้แล้วบ่ทันเข้าใจ นะเฮาก็สิได้เข้าใจขึ้นมาอีก นะสิ่งใดที่เฮายังลังเลสงสัยอยู่จักผิดจักถูกจักดีจักชั่ว นะตัดสินใจบ่ได้นะเฮาก็สิได้ นะหายความสงสัยนะสามารถตัดสินใจได้ถูกต้อง นะจิตใจที่เฮาเศร้าหมอง นะบ่สำบาย นะทุกข์ใจก็สิหายจากความทุกข์ใจนะจิตใจจะได้เบิกบาน นะความเห็นที่มันผิดความเห็นบ่ถูกต้องก็สิได้ถูกต้อง นี่คือพลานิสงส์นะของการฟังธรรมะ นะจังว่าเมื่อมีการบำเพ็ญบุญสิ่งที่เฮาขาดบ่ได้ นะก็คือการฟังธรรมะเพราะว่าการฟังธรรมะนี่เป็นบุญอย่างหนึ่งนะเพิ่นว่าบุญเกิดจากการฟังธรรม แม้แต่การแสดงธรรมเนี่ยก็เป็นบุญคือกันนะเพิ่นว่าบุญเกิดจากการแสดงธรรม คำว่าธรรมะนี่ก็คือความ จริง นะความจริงความถูกต้อง นะเป็นสิ่งที่ถูกต้องและก็ดีพร้อม นะถึงเกิดความดีแล้วก็เกิดความบ่ดีคือกัน ความถูกต้องในส่วนที่บ่ดีก็มีส่วนที่ดีก็มี ถ้าเฮาจักแต่ดีอย่างเดียวเฮาบ่ฮู้จักส่วนที่บ่ดี นะมันก็ซ้ำกันกับเฮามีไม้ท่อนเดียว คันมีไม้ท่อนเดียวเนี่ยบ่จักสั้นจักยาวบ่จักน้อยจักใหญ่เป็นหยังคือมันมีท่อนเดียว ชั้นใดคือกัน นะถ้ามันมีอย่างเดียวเนี่ยเฮาสิแยกแยะบอกว่าจักดีจักชั่ว ก็มันคนว่าซั่นก็เป็น จักเป็นสูงเป็นต่ำจักเป็นดำเป็นขาวก็บ่ฮู้จักนะเพราะว่ามันมีอันเดียว นะจังว่าเมื่อจะแสดงธรรมเนี่ยนะเพิ่นก็จึงมีทั้งธรรมฝ่ายดีนะธรรมฝ่ายที่บ่ดี ธรรมฝ่ายที่เป็นโทษนะเฮาก็ต้องศึกษาธรรมฝ่ายที่เป็นคุณเฮาก็ต้องศึกษา เพื่อเฮาจะแยกแยะได้ถูกต้องแล้วก็ถือเอาในส่วนที่นะเฮาชอบใจหรือว่าสิ่งที่มันเป็นประโยชน์ที่สุดสำหรับเรา นะในทางธรรมะของพระพุทธเจ้านะเพิ่นสอนเรื่องบาป คือส่วนที่บ่ดี สอนเรื่องบุญนะคือส่วนที่ดี นะแล้วก็สอนวิธี นะฝึกจิตใจ นะให้มีความ เรียกว่าสว่างไสวปราศจากมลทิน จะมาเมื่อเนี่ยอาตมาก็เลยสิกล่าวในส่วนที่บ่ดีก่อน นะในส่วนที่มันเป็นฝ่ายลบ หรือเป็นถ้ำฝ่ายดำนะหรือว่าในส่วนที่เป็นบาป นะ ส่วนที่เป็นบาปเนี่ยคือนะก็ให้เกิดปัญหาก็ให้เกิดความทุกข์ ก็ให้เกิดภัยเกิดเวรนะเกิดความเดือดร้อนทั้งตนเองและผู้อื่น นะคล้ายๆกับว่า นะมันเป็น ขันเป็นกฎหมายบ้านเมืองก็เป็นส่วนที่มันผิดกฎหมายบ้านเมืองนะเพิ่นบัญญัติห้ามไว้ แต่ว่าในทางศาสนาหรือว่าในทางหลักการเป็นอยู่ของสังคมมนุษย์โลก นะก็มีหลักคือการหลักการเป็นอยู่ ถ้าเฮ็ดบ่ถูกต้องเนี่ยมันสิเกิดความทุกข์เกิดปัญหานะเกิดภัยเกิดเวร พุทธเจ้าเพิ่นว่าบาปนะ บาปที่แรกมันเกิดขึ้นในจิตใจของเราซะก่อนนะให้เราสังเกตดีๆนะลักษณะนะจิตใจของเรามันเกิดความมืดนะเกิดความมืดขึ้นมาในจิตในใจ เมื่อเกิดความมืดแล้วเกิดความดิ้นรนเกิดความหวาดสะดุ้งเกิดความกลัว นะหรือเกิดความ เรียกว่านะบ่มีความสุขนั่นแหละมันสิมีความหวาดสะดุ้งอยู่ในตัวมันแล้วก็สิพยายามหาทางออก ความมืดในที่นี้เนี่ยพระพุทธเจ้าเพิ่นว่าความโลภ นะเป็นความมืดอย่างหนึ่งถ้ามันได้ครอบงำจิตใจไปแล้วจิตใจก็ดิ้นรนหวาดสะดุ้งแล้วก็หาทางออกหาทางแก้ไขความโกรธหนึ่งความหลงหนึ่ง นะความโกรธเฮาพอสังเกตได้ง่ายนะเวลาเฮาประสบกับสิ่งที่บ่ชอบใจ นะหรือว่าเฮาอ่าเรียกว่าสูญเสียสิ่งที่เฮา หักสิ่งที่เฮา อ่าเรียกว่ายินดีนะก็จะเกิดความผิดหวังเกิดความทุกข์เกิดความบ่พอใจคือกัน นะความหลงนะความหลงคือลักษณะที่จิตใจเฮาปราศจากสติ นะจิตใจเฮาล่องลอยไปตามอดีตอนาคตไปตามเรื่องเล่าวต่างๆที่ยังบ่ทันเกิดก็ตามหรือเกิดไปแล้วก็ตาม นะบ่มีหลักยึดทั้งใจคือสติและสัมปชัญญะนะเรียกว่าความหลง คือกันกับเฮาหลงป่า เฮาหลงป่าไปหาเห็ดผู้ใดเคยหลงป่าบ่นะเข้าไปหาเห็ดในป่าในหยังแหละหาทางออกบ่ได้ เมื่อความหลงหรือเกิดขึ้นแล้วก็มักจะเกิดความเห็นผิด นะความเห็นผิดมันเป็นจังได ตะเวนอยู่ทางทิศตะวันออกเขาก็ว่าเป็นตะวันตกนะจ๊ะนะเทื่อก็ว่าเป็นทิศเหนือเทื่อก็ว่าเป็นทิศใต้ นะคือความจริงมันเป็นอย่างหนึ่งแต่ว่าเขาเข้าใจเป็นอย่างหนึ่งนี่คือความเห็นผิด เมื่อมันหลงมาแล้วมันก็เกิดเห็นผิดนะเกิดโมหะแล้วก็เกิดอวิชชาคือความบ่รู้ นะจังว่าความหลงแต่มันครอบงำจิตใจเฮานี่นะบ่จักผิดถูกดีชั่ว นะขึ้นอยู่กับอำนาจความโลภมันแห้งนะมันก็เฮ็ดไปตามอำนาจความโลภความโกรธมันแห้งก็เฮ็ดไปตามอำนาจความโกรธ นะส่วนมากก็เฮ็ดไปตามอำนาจความโลภกับความโกรธมักอยากก่อภัยมาที่หลัง ถ้าเฮามีความอยากได้หลายๆนะความโลภหลายๆนี่ นะเมื่อมันอยากได้หลายละบาดนี่ ลำพังแต่เฮาหาเอามาเนี่ยมันบ่พอเด้ อ่าหาเอาโดยสติกำลังโดยความเพียรด้วยความสามารถ นะโดยกายโดยกำลังทรัพย์ที่เฮาเฮ็ดทุนเฮ็ดหยังต่างๆมันได้ มันได้หน่อยกว่าความอยากนะเมื่อมันได้หน่อยกว่าความอยากแล้วมันก็ มักจะ ก่อให้เกิดเรียกว่าความมักง่ายนะความอยากได้หลายๆนะจนเป็นเหตุให้ต้มตุ๋นหลอกลวงแย่งชิงนะลักขโมยโกงบ้านโกงเมืองอย่างต่างๆเพื่ออยากได้ทรัพย์มาหลายๆนะแม่นสิมันผิดกฎหมายบ้านเมืองผิดอกผิดใจผู้อื่นก็ยาวว่าแต่เจ้าของได้ เรียกว่าคิดเห็นประโยชน์ส่วนตน นะโดยบ่คำนึงถึงความทุกข์ความเดือดร้อนของผู้อื่น นะถ้ามันเป็นอย่างนั้นแล้วมันก็ผิดกฎหมายบ้านเมืองผิดศีลธรรมนำแล้วก็ก่อให้เกิดภัยเกิดเวร บางคนก็ไปค้าขายทุจริตค้าขายสิ่งผิดกฎหมายอย่างต่างๆเพื่ออยากให้มันได้ในสิ่งที่เจ้าของปรารถนานะมันก็เลยเป็นปัญหานะเป็นปัญหาสำหรับสังคมเป็นปัญหาสำหรับจิตใจเฮาคือกัน นะเมื่อเฮาเฮ็ดผิดศีลธรรมแล้วนะเฮ็ดสิ่งที่บ่ดีบ่งามในการเข่นฆ่าเบียดเบียนประทุษร้ายกันต่างๆนานาโดยความโลภเป็นเหตุนะมันก็มักจะก่อภัยก่อเวรเมื่อเฮาได้สิ่งใดสิ่งหนึ่งจากผู้อื่นที่เขาบ่ยอมรับที่เขาบ่พอใจ มันก็จะเกิดแรงอาฆาตนะเกิดลักษณะอยากเอาคืนนะเฮาได้มาเฮาก็ก่อเวรก่อภัยให้แก่ตนเองนะผู้อื่นผู้เขาเสียไปเขาก็อาฆาตพยาบาทนะเอาไปมาเขาก็หาทางที่จะเอาของเฮาคืน มันก็เลยมีการแข่งแย่งกันผู้หนึ่งได้ผู้หนึ่งเสียนะมันก็เลยเป็นเวรเป็นภัยกันบ่แล้วจักเทื่อฉะนั้นพระพุทธเจ้าเพิ่นว่านะถ้ามันลุอำนาจต่อความโลภนะความโลภโมโทสันหลายเนี่ยเพิ่นว่ามันเป็นเหตุนำมาซึ่งภัยเป็นเหตุนำมาซึ่งเปรตวิสัยนะเหตุให้เฮาเฮ็ดผิดศีลผิดธรรมเป็นถ้ำไฟดำนะเพราะว่าจิตใจเฮามันดำดำโดยอำนาจกิเลสตัณหามันปิดบัง ความโกรธคือกัน นะเมื่อมีความโกรธขึ้นมาในจิตในใจแล้วเฮาก็ประทุษร้ายผู้อื่นโดยการด่าโดยการ อ่าเรียกว่าเบ้าดูถูกเหยียดหยามเบ้าเสียดแทงเหตุให้เกิดความเสียอกเสียใจแก่ผู้อื่นนะมีการด่ามีการปล่อยมีการโกหกหลอกลวงอย่างต่างๆเพื่อทำให้ผู้อื่นได้รับความทุกข์ยากลำบากเสียอกเสียใจ มันก็เลยเป็นเหตุให้เกิดการทะเลาะวิวาทนะเป็นเหตุให้เกิดการตีกันฆ่ากันเป็นเวรเป็นภัยเป็นปัญหาในสังคมคือกันนะไปมาผิดกฎหมายบ้านเมือง เฮาก็เลยอยู่ด้วยความลำบากนะหากสภาวะนะกิเลสตัณหามันครอบงำจิตจน อดกั้นบ่ได้นะแล้วก็ไปเฮ็ดนำทำตามความโลภที่มีในใจความโกรธที่มีอยู่ในใจ นะเอาไปมากก็เลยนะเหตุให้เกิดการทะเลาะวิวาทนะเป็นปัญหาแก่สังคมเป็นปัญหาต่อครอบครัวพ่อบ้านแม่บ้านผิดกันเถียงกันเนี่ยก็นอนก็บ่หลับได้กินข้าวนำกันก็บ่ได้ นะอยู่นำกันก็ซ้ำกันกับศัตรูอยู่กับศัตรู ก็เลยบ่มีความผาสุกนะจังว่าเพิ่นว่าเป็นธรรมฝ่ายที่เฮ็ดให้เกิดความลำบากในการเป็นอยู่นะพุทธเจ้าเพิ่นว่าเป็นบาปเป็นกรรม นะความหลงนี่คือกัน นะเมื่อมีความโลภความโกรธนะนำหน้าและบาดเฮาก็หลงไปตามอารมณ์โลภบ้างโกรธบ้าง นะจนบ่มีสติยับยั้งตั้งใจจนบ่สามารถแยกแยะผิดถูกดีชั่ว นะแล้วก็บ่สามารถอดกลั้นกับอารมณ์ได้ นะมันก็เลยเฮ็ดให้เฮานะบ่มีสติยับยั้งแล้วก็เห็นผิดบาดมีความเห็นผิดว่าเป็นถูกเห็นดีว่าเป็นชั่ว นะเห็นว่าได้เฮ็ดอีหยังตามใจแล้วนี่คือความถูกต้องนะคือถูกใจเฮาก็คิดว่าเป็นถูกต้อง ในทางธรรมะเนี่ยมันถูกใจก็ตาม ธรรมะผิดจากศีลธรรมแหละเพิ่นว่าเป็นสิ่งที่บ่ถูกต้องเพราะว่าใจเฮามันมีกิเลสตัณหาเมื่อไปถูกใจมันก็เลยถูกกิเลสตัณหา อันนี้คือธรรมฝ่ายบ่ดีที่มีอยู่กับทุกคนบ่ว่าไผบ่ว่าคนบ่ว่าสัตว์ นะถ้ามันมีอยู่ในจิตใจเฮาแล้วถ้าเฮาบ่แก้ไข นะถ้าเฮาบ่ดัดแปลงถ้าเฮาบ่ฝึกหัด มันก็สิสร้างบาปอยู่เนืองๆมีการเฮ็ดผิดศีลผิดธรรมอยู่เนืองๆนะเอาไปมาเฮาก็เลยจิตใจเฮาก็ตกต่ำนะตกไปสู่ภาวะอันต่ำเพราะเฮาบ่ได้พัฒนาจิตใจ นะความรู้สึกนึกคิดในลักษณะนี้มันเป็นจิตดั้งเดิมของคนที่เกิดขึ้นมานะเพิ่นว่าบาปเป็นทุนบาปคือความโลภความโกรธความหลงมันติดมาหลายภพหลายชาติแล้ว นะคำมันแสดงอาการออกมาก็คือสิ่งเหล่านี้แหละที่มันมีอยู่ในใจเฮา บ่แม่นว่ามันเกิดขึ้นมาใหม่มันเกิดมาหลายภพหลายชาติแล้วมันครอบงำจิตใจสัตว์โลก แต่ว่าพวกเราทั้งหลายนะเมื่อเฮามานับถือพุทธศาสนาแล้ว พระพุทธเจ้านะเพิ่นสิสอนแนวทางในการกำจัดบาปกรรมทั้งหลาย สิ่งที่มันบ่ดีนั่นล่ะนะมาดัดแปลงให้มันดีขึ้นมาเพิ่นว่าถ้ำไฟขาว นะถ้ำไฟขาวก็คือถ้ำเพื่อที่จะให้เกิดความสุขความร่มเย็นหรือว่าเป็นถ้ำไฟบวก นะบวกก็คือกุศลธรรมของมันจะเกิดขึ้นบุญของเราจะเกิดขึ้น คือกันกับคนบ่รู้ก็เฮ็ดให้มันเกิดความรู้ขึ้นมาคนบ่ดีเฮ็ดให้มันเกิดความดีขึ้นมา เมื่อมีความมืดเขาก็หาแสงสว่างให้มันเกิดขึ้นมาเพื่อเขาจะได้ประโยชน์ชั้นใดคือกัน จิตใจเฮาถูกนอนเนื่องมาด้วยกิเลสตัณหาความโลภบ้างความโกรธบ้างความหลงบ้าง นะเฮาก็เรียกว่ามาสร้างกุศลธรรมให้มันเกิดขึ้นมาแทนที่เพื่อเฮาจะเอาประโยชน์ในการเกิดขึ้นมาเป็นมนุษย์ พุทธเจ้าเพิ่นว่านะเมื่อมีความโลภเกิดขึ้นในใจ นะให้เฮามีสติมีความอดมีความกั้น และก็พยายามชำระ ความโลภอันนั้นด้วยการให้ปันด้วยการแบ่งปัน การให้ทานคือพวกเฮาทั้งหลายมา เฮ็ดบุญในมื้อนี้นะเป็นการชำระถึงความโลภโมโทสัน นะที่มีอยู่ในจิตใจเฮาเนี่ยว่านะทำทำไฟบวกหรือทำไฟขาวให้มันเกิดขึ้นมาแทนที่ในส่วนที่มันมืดมันดำหรือสิ่งที่มันเป็นผลลบ นะเอาผลบวกให้มันขึ้นมาแทนถ้าเฮามีตลบอย่างเดียวกันมันค้าขายกันมันลุบทุน นะคันเฮามีไฟบวกก็คือเฮาได้กำไรในการค้าขายในการเฮ็ดธุรกิจการงานชั้นใดคือกัน นะเมื่อเฮา กำจัดความโลภออกไปแล้วนะเฮามาทำในสิ่งที่มันเป็นประโยชน์นะคือการแบ่งปันทรัพย์สมบัติที่เฮามีอยู่เพื่อเป็นประโยชน์แก่ผู้อื่นตัวนี้คนนะที่กำจัดความโลภได้ตัวไหนเนี่ยสิเฮ็ดได้ถ้าคนยังมีความโลภหลายอยู่ นะมามันก็เฮ็ดบ่ได้นะแม่นมาคือหมู่อยู่ก็บ่ได้คือหมู่นะความโลภมันก็สิไปผลักดันให้ไปเฮ็ดในสิ่งที่ผิดศีลธรรมนะแต่ว่าพวกเฮาทั้งหลายพยายามฝึกหัดนะหัดเสียสละสิ่งที่เฮามีอยู่ สิ่งที่เฮาหามาได้ด้วยน้ำพักน้ำแห้งด้วยกำลังกายกำลังทรัพย์ของเฮานั่นล่ะ นะเอามาเป็นประโยชน์แก่บุคคลอื่นเรียกว่าการให้ทานการแบ่งปัน มันจะเฮ็ดให้จิตใจของเฮาเย็นลงนะถ้าความโลภมันหลายในจิตใจเฮาร้อนถ้าความโลภมันหลายในจิตใจเฮามืดนะถ้าเฮามีการให้ทานแล้วจิตใจเฮาสิเย็นลงจิตใจเฮาสิมีความสว่างขึ้นมาจิตใจเฮาสิมีความผ่องใสขึ้นมา การให้ทานนี่ก็ให้ได้หลายอย่างหนึ่งให้ทั้งทรัพย์ที่เฮามีอยู่เนี่ยเป็นการให้ทานชนิดหนึ่ง สองคือให้ทานกำลังนะให้ทานกำลังกายอย่างเฮามาซอยการซอยงานสิล่ะนะเพิ่นกางเต็นท์ก็ตามเพิ่นล้างถ้วยก็ตามเพิ่นจัดอาหารก็ตามเฮ็ดโรงครัวเฮ็ดหยังต่างๆ เฮาให้ทานกำลังนะเรียกว่าซอยเหลือขวนขวายกิจการงานที่ชอบเฮาเป็นส่วนหนึ่งในการที่จะเฮ็ดให้งานมันสำเร็จลุล่วงนี่ก็คือว่าเฮามีความเสียสละทั้งกำลังกาย เพื่อเป็นประโยชน์ในส่วนร่วมการที่เฮาร่วมทำบุญว่าซั่นเฮาก็มีส่วนในบุญแม่นเฮาบ่เสียทรัพย์แม่นเฮาบ่ให้ทรัพย์แต่ว่าเฮาให้กำลังทั้งกาย นะมันก็ย่อมสำเร็จประโยชน์ได้ นะในทางที่บ่ดีคือกันเด้ในทางที่บ่ดีแต่เฮาไปร่วมร่วมกันในการขางัวขาควายในการปล้นในการจี้ในการเฮ็ดทุจริตอิหยังต่างๆเฮาก็มีส่วนแห่งบาปแห่งความผิดคือกันแม้แต่ว่าเฮ็ดผิดกฎหมายบ้านเมืองเฮ็ดนำกันกับหมู่ได้หลายว่าซั่นเอาไปมาเขาก็ซักทอดมาหาเฮาว่าผู้นั้นแน่ผู้นี้แน่เฮ็ดผิดกฎหมายเมืองบ้านเมืองเอาไปมาเขาก็จับผูกเขาได้รับ โทษรับทุกข์คือกัน นะการขวนขวายเนี่ยเพิ่นว่าสิ่งที่มันเป็นบุญเพิ่นว่าขวนขวายกิจอันชอบอันดีอันงาม สิ่งที่เป็นบุญบ่แม่นว่าเขาหาแห้งเฮ็ดหยังก็จะได้บุญเบิดก็บ่แม่นเด้หาแห้งไปในการเฮ็ดบาปก็ได้บาปแต่ว่าเมื่อเฮาปรารภเรื่องบุญนะเฮาหาแห้งกันในการซอยเหลือเฮ็ดบุญสังฆทานบุญกฐินบุญป่าป่าบุญอิหยังต่างๆสิ่งที่มันก่อให้เกิดประโยชน์นั่นล่ะเฮาก็ย่อมจะได้รับประโยชน์นะเป็นการให้ทานชนิดหนึ่งคือให้ทานกำลัง ให้ทานชนิดหนึ่งก็คือให้ทานการบอกการสอน การแนะนำในสิ่งที่ถูกต้องดีงาม นะอย่างเฮา ที่ให้ความจริงมันปรากฏกับบุคคลผู้หลงทางสิเขามาถามทางกับเฮา อย่างเฮาสิมาวัดนี่มาบ่ถือมันแยกมันหลายแยกเสียเหลือเกิน นะกลับไปถามคนถามผู้นั้นถามผู้นี้ผู้นั้นก็ให้ธรรมะเป็นทางคือบอกความจริงให้ชี้ทางให้แก่คนหลงทางหรือคนบ่ฮู้จักทางก็ชื่อว่าเป็นการให้ทานชนิดหนึ่งคือกันให้ทานทั้งวาจาการแนะนำ สิ่งที่บ่ถูกต้อง นะ ให้คนเข้าใจว่า นะเฮาต้องแก้ไขสิ่งไหนมันถูกต้องก็ ให้เข้าใจในสิ่งที่ถูกต้องและประพฤติปฏิบัติได้ถูกต้องคือกันกับแนะนำเรื่องบาปบุญคุณโทษอย่างต่างๆหรือแม้แต่ว่าเรื่องพื้นๆนะเฮามาเอาบุญร่วมกันสิแนะนำกันไปกินข้าวกินน้ำชี้ทางไปห้องน้ำชี้ทางไปกองอำนวยการชี้ทางไปโรงครัวสิก็ชื่อว่าเป็นการ ให้ อ่าธรรมะเป็นทานหรือว่า ให้ทานทั้งวาจานะแนะนำกันในทางที่ดีที่งามหรือว่าแนะนำบุญกุศลวัดนั่นวัดนี้เมื่อนั่นเมื่อนี้นะเพื่อจะได้ไปประกอบบุญร่วมกันนี่เป็นการให้ทานกันเลยให้ทานทั้งวาจาหรือเฮาบอกผิดถูกดีชั่วนะสิ่งที่บ่ถูกต้องอย่าเฮ็ดได้ไม่ใหญ่แบบตัวนั้นบ่ดีว่าซั่น นะเพิ่นมันผิดศีลผิดกฎระเบียบผิดกฎกติกาเพิ่นได้ว่าซั่นก็ได้เป็นการให้ธรรมะเป็นทานคือกันหรือว่าหาที่ทางที่เป็นโทษนะอย่าไปได้ไม่ใหญ่มองหันอันตรายว่าซั่นมีหั่งตอหั่งเผิงหั่งแตนหรือว่ามันนะมีคนบ่ดีหรือว่ามันมีภัยอย่างต่างๆก็บอกกันสิก็ชื่อว่าเป็นการ ให้ทานทั้งวาจาแนะนำกันในทางที่ดีที่ชอบนี่ประกอบไปด้วยประโยชน์อันนี้เป็นการให้บุญคือกันได้เป็นการบำเพ็ญบุญอย่างหนึ่งเป็นว่าการให้ธรรมะเป็นทานย่อมชนะการให้ทั้งหลายทั้งปวง เพราะว่าจะเฮ็ดให้คนหูจักผิดหูจักถูกหูจักดีหูจักชั่ว ญาติโยมเฮาก็แนะนำกันได้บอกกล่าวกันได้นะคันผู้ใดเป็นคนสร้างประโยชน์ทั้งวาจานะหลายๆเขาก็ ตั้งอยู่ในฐานะเป็นครูเป็นอาจารย์เป็นญาติโยมเฮาคือกันนะเห็นบ่อยู่ในโรงเรียนนะเขาให้วิชาความรู้แก่ลูกศิษย์ลูกหา นะพวกนักเรียนนักเรียนประถมมัธยมอุดมศึกษา นะผู้ที่ให้วิชาต่างๆเขาก็เอิ้นเป็นครูเป็นอาจารย์นะเรียกว่าเป็นผู้ประสิทธิ์ประสาทความรู้ให้ฉันใดคือกันถ้าเฮาได้แนะนำลูกเต้าเหล่าหลานญาติพี่น้องนี่ก็ชื่อว่าเฮาก็เป็นครูเป็นอาจารย์คือกันผู้อื่นแนะนำเฮาเฮาก็เรียกว่าเฮาก็เป็นลูกศิษย์นะ ต่างคนต่างแนะนำสั่งสอนนะซึ่งกันและกันเนี่ยเฮาก็สิพัฒนาการในสังคมในหมู่บ้านในวงชาวพุทธให้เกิดความรู้เกิดความฉลาด นะเฮาก็สิมีการพัฒนาการเป็นอยู่ให้ดีขึ้นความคิดของเฮาก็เรียกว่าถูกต้องหลายขึ้นนะแต่เฮาบ่มีการบอกบ่มีการแนะนำสั่งสอนกันเฮาก็ตกอยู่ในภาวะที่เรียกว่าถูกครอบงำด้วยความบ่ฮู้เพิ่นว่ากบอยู่ในกะลาคือเฮาบ่มีความรู้กว้างขวางมีความรู้อันแคบเกินไปมันก็เลยเมื่อความรู้มันหน่อยมันก็บ่จักว่าตัวใดมันผิดถูกดีชั่วคือกันกับเฮามีไม้ท่อนเดียวบ่จักว่ามันสั้นมันยาวจังล่ะเมื่อเฮามีความรู้หลากหลายเฮาสิเลือกเอาได้ว่าตัวใดมันดีหลายตัวใดมันดีหน่อยนะเจ้าพวกเฮาทั้งหลายการให้ทานทั้งวาจาเนี่ยก็จำเป็นคือกันนะเป็นการเฮ็ดสร้างความเจริญให้เกิดขึ้นในสังคม นะในหมู่บ้านในครอบครัวหรือว่าในวัดในว่า อีกอย่างหนึ่งเพิ่นว่าการให้ทานทั้งใจ การให้ทานทั้งใจคือการให้อภัยทานนะผู้ใดเฮ็ดผิดเฮ็ดบ่ดีบ่งามแก่เฮาเฮาก็จักให้อภัย บ่ถือโทษโกรธเคืองนะเพราะว่าภัยทั้งหลายไผๆก็บ่ต้องการเมื่อภัยมันจะมาถึงใจเฮาเฮาก็พยายามตัดวงจรนะคือบ่ไปใส่ใจบ่ไปผูกอาฆาต ฮู้จักให้อภัยซึ่งกันและกันเมื่อมีการเฮ็ดผิดพลาดนะซึ่งกันและกันเฮาก็บ่ไปผูกอาฆาตการบ่ผูกอาฆาตนั่นแหละชื่อว่าเฮาบ่นำไฟเข้ามาเผาใจเฮา ถ้าเฮามีการอาฆาตมีการจองเวรชื่อว่าเฮานำไฟเข้ามาเผาใจเฮาแต่ว่าถ้าเฮาจักให้อภัยเฮาก็ชื่อว่าเฮาดับไฟภายในใจเฮาเอง แล้วก็ไฟ ในใจผู้อื่นก็สิเย็นลงคือกันเพราะว่าต่างคนต่างให้อภัยซึ่งกันและกันแล้วก็ก็สิบ่ก่อภัยใส่กันอีกนะคือกันเฮาผิดผิดก็ขอโทษ ขอโทษขออภัยกันนะเฮาก็สิบ่ได้ เรียกว่าจองกรรมจองเวรกันอีกนะผู้ที่ ผู้ที่ถูกกระทำเห็นว่าเขาขอโทษแล้วก็ให้อภัย ก็สิบ่เอาคืนก็สิบ่แก้แค้นเอาไปมามันก็เลยเย็นทั้งสองฝ่ายการให้อภัยทานเนี่ยก็เป็นการให้ทานชนิดหนึ่ง อีกอย่างหนึ่งคือการคิดในการที่จะซอยเหลือซึ่งกันและกันพุทธเจ้าว่ามีเมตตา มีจิตอันประกอบไปด้วยเมตตาปรารถนาดีต่อบุคคลอื่นสัตว์อื่น เรียกว่าเป็นการให้ ความสบายใจให้ความสุขใจให้ความเย็นใจ ที่มันมีอยู่ในเฮานะเฮาเป็นผู้มีเมตตามีความปรารถนาดีต่อบุคคลอื่นสัตว์อื่นจิตใจเฮาก็เย็นจิตใจเฮาก็มีความสุขเฮาก็แผ่เมตตาไปสู่กันและกันนะเฮาปรารถนาดีต่อ พ่อบ้านแม่บ้านต่อลูกต่อหลานหรือแก่เพื่อนบ้านหรือว่าแก่มิตรแก่สหายแก่สังคมแก่บุคคลต่างๆเขามีความปรารถนาดีต่อกันสังคมของเราก็จะมีความร่มเย็นนะเพราะว่าต่างคนต่างคิดดีต่อกัน นะเมื่อมีเหตุเพศภัยอย่างต่างๆก็ซอยเหลือซึ่งกันและกันนะคิดหาทางที่จะซอยเหลือปลดเปลื้องความทุกข์อันเกิดจากบุคคลอื่นสัตว์อื่นการที่เฮาคิดจังซี่เลยเป็นการให้ทานทั้งจิตใจคือกันเนี่ยเราว่าทำใจให้มันเป็นประโยชน์นะคิดให้เป็นประโยชน์แก่บุคคลอื่นสัตว์อื่นตัวนี้เป็นธรรมฝ่ายบวกนะเป็นธรรมฝ่ายกุศล เมื่อพวกเราทั้งหลาย นะปรารถนาซึ่งบุญซึ่งกุศลแล้วนะเบื้องต้นคือเฮาให้หูจักนะสิ่งที่มันเป็นภัยเป็นโทษและพยายามแก้ไขนะพยายามยับยั้งและพยายามปลดเปลื้อง และก็ทำสิ่งที่มันเป็นคุณเป็นประโยชน์นะเพราะว่าการที่เฮาทำบุญทั้งกายนะหรือว่าทำบุญทั้งวาจาทำบุญทั้งจิตใจ ผลของมันก็คือความสุขความร่มเย็นนะมันจะเกิดขึ้นในจิตในใจของเฮาถ้าเฮาสร้างบุญสร้างกุศลนะทั้งกายทั้งวาจาทั้งใจอยู่บุญทั้งหลายมันก็สิเรียกว่าไปร่วมนะไปร่วมอยู่ไปร่วมอยู่ในจิตวิญญาณของพวกเฮาทั้งหลายถ้าจิตใจเฮาเรียกว่าประกอบไปด้วยบุญประกอบไปด้วยกุศลจิตใจเฮาจะมีความสุข จิตใจเฮาจะมีพลัง นะคันเฮาบ่มีบุญนะมีตั้งแต่บาปจิตใจเฮามันก็เล่าร้อนจิตใจเฮาทุรนทุรายอยู่ก็บ่เป็นสุขนะจังว่าคนสิบำเพ็ญบุญนะทั้งกายทั้งวาจาทั้งใจสร้างประโยชน์ทั้งกายทั้งวาจาทั้งใจ นะจิตใจก็ย่อมได้รับประโยชน์นะคุณงามความดีทั้งหลายก็ไปอยู่ใจใจก็มีความสุขมีความสุขในปัจจุบันแล้วก็มีความสุขในอนาคตจังว่าการบำเพ็ญบุญของพุทธบริษัททั้งหลายในช่วงเทศกาลพรรษาเฮาเรียกว่า เสร็จภารกิจจากการปักดำจากการทำเกษตรกรรมอย่างต่างๆเฮามีเวลาพอที่จะไปทำบุญวัดต่างๆได้นะก็เป็นโอกาสสำคัญที่ครูบาอาจารย์กำหนดให้พวกเราทั้งหลายนะมาบำเพ็ญบุญร่วมกันโดยการให้ทานโดยการรักษาศีลโดยการฟังธรรม นะเป็นสิ่งที่พวกเราทั้งหลายจะเก็บเกี่ยวประโยชน์นะเอาคุณงามความดีใส่ใจหรือว่าสร้างผลบวกให้มันเกิดขึ้นในใจคือกันกับคนหาทรัพย์ใส่ อ่าเรียกว่าใส่ขวบใส่ขั้วการที่พวกเราทั้งหลายหาบุญใส่จิตใส่ใจนี่คือกันเป็นการเพิ่มพูนบุญญาราศีนะเพื่อจะให้เกิดจิตใจเขามีความสุขมีความร่มเย็นจังว่าในเมื่อนี้พวกเราทั้งหลายนะได้มาให้ทานรักษาศีลและก็ฟังธรรมเพื่อเป็นการเปลี่ยนแปลงนะความรู้สึกที่มันบ่ดีนะให้มันเกิดความดีความ อันนี้ขึ้นมาในใจความรู้สึกที่มันร้อนใจบ่สำบายใจก็จะเกิดความเย็นใจ นะความมืดภายในจิตใจเฮาก็จะเกิดความสว่างขึ้นมาภายในจิตใจจังว่ามื้อนี้อาตมาในฐานะเป็นครูบาอาจารย์นะเป็นพระเจ้าประสงค์ มาชี้ธรรมฝ่ายที่บ่ดีให้เฮาฮู้จักแล้วก็ชี้ธรรมฝ่ายที่เป็นบุญเป็นกุศลนะสิ่งที่มันเป็นความดีให้พวกเราฮู้จักนะต่อไปนี่ให้พวกเราทั้งหลายนะจงละบาปบำเพ็ญบุญบำเพ็ญกุศลให้มันเกิดขึ้น ผู้บำเพ็ญบุญก็ย่อมจะได้บุญนะเมื่อเฮาได้บุญแล้วนะความสุขก็จะเกิดขึ้นความเย็นใจก็จะเกิดขึ้นนะ แม่ตายไปแล้วนะบุญกุศลทั้งหลายก็จะและส่งเฮาไปสู่โลกเบื้องหน้าที่ดีนะไปสู่สุคติเพิ่นว่าบุญย่อมเป็นที่พึ่งของสัตว์โลกทั้งหลาย เมื่อละโลกนี้ไปแล้วเพิ่นว่าพวกเราทั้งหลายก็จงพากันสร้างบุญสร้างกุศลไว้เพื่อเป็นที่พึ่งของเฮาต่อไปในอนาคตนะท้ายที่สุดนี้ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยนะคุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระอริยสงฆ์คุณงามความดีบุญกุศลทั้งหลาย จงมาร่วมกันเป็นตบะเป็นเดชะในการกระจัดปัดเป่าทุกสุขโรคภัยสิ่งบ่ดีบ่งามทั้งหลายจงหมดไปสิ้นไปขอความสุขความเจริญด้วยอายุวันนะสุขะพละจงเกิดขึ้นเมตเกิดแก่พวกเราทั้งหลายขอให้พวกเราทั้งหลายมีความปรารถนาสิ่งหนึ่งสิ่งใดอันเป็นคุณเป็นประโยชน์ขอความปรารถนานั้นๆจงสำเร็จจงสำเร็จทุกสิ่งทุกประการเทอญ